สวัสดีค่ะพบกันในรายการนายกอนุมัติค่ะคึกคักมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายๆวันที่ผ่านมานะคะน้อยหนาพร้อมด้วยทีมงาน P29 เราได้ลงไปช่วยเชียร์แล้วก็ร่วมชมค่ะน้องๆที่เข้าร่วมการประกวดในโครงการอบจ.อุดร Got Talent เด้อประจำปีพุทธศักราช 2554 นะคะและวันนี้น้อยหนาก็มีภาพบรรยากาศพร้อมด้วยมีเสียงค่ะจากคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามาร่วมชมงานนี้ค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่รวมถึงท่านผอ.นะคะกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีท่านจะได้มาพูดคุยให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบแล้วก็ได้รู้เรื่องราวต่างๆด้วยค่ะแล้ววันนี้ค่ะนายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีท่านได้บอกค่ะว่าฝากคุณผู้ชมไปช่วยเชียร์แล้วก็ไปร่วมชมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆในโครงการอบจ.อุดรธานี Got Talent เด้อด้วยนะคะ
อะไรเป็นพิเศษพอเข้ามาในบูธแล้วรู้สึกประทับใจอะไรเป็นพิเศษคะ
อุดรธานีประจำปี 2554 ได้เห็นกันนะคะเป็นการจำลองการใช้ชีวิตต่างๆในเรื่องของการปลูกผัก
อ๋อ สวนครับการจัดสวนบ้านแล้วก็การแสดงของเด็กๆฮะครับผม
ในเรื่องของการนะคะทำฝายกั้นน้ำ
วันนี้มาพาลูกมาแสดงหรือเปล่าคะ
นะคะและก็ยังมีกองการศึกษาจาก 8 โรงเรียนนะคะ
อ๋อ ไม่ฮะมาดูหลานครับผมมาดูน้องๆหลานๆครับ
อ๋อหลาน
ใน
ครับ
ประกวด
สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับผม
อ๋อ
ฮะ
อุดรธานีค่ะซึ่งนะคะเป็น
อยากจะฝากอะไรถึง
8 โรงเรียนที่อยู่ในสังกัดของเรา
อบจอุดรธานีบ้างคะ
อาจจะฝาก
มาทั้งหมด 3 ปีและวันนี้เราได้นำผลงานต่างๆมา
ให้ ท่านนายก
โชว์ให้กับทุกท่านได้ทราบกันว่า 3 ปีที่อยู่ในสังกัดของเราเนี่ยมีการพัฒนาอะไรบ้าง
เพิ่ม อะไร ที่มันดึงน่าสนใจ
นะคะก็
ให้แก่
นอกจากมาชมการแสดงแล้วทุกท่านจะได้ชมและก็ได้ความรู้กลับบ้านไปด้วย
จังหวัดเรา เยอะๆครับผม ครับแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
และ
ค่ะสำหรับในการที่ได้มาเยี่ยมชมบูธขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากเลยนะคะ เพราะว่ามีสิ่งต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโครงการในพระราชดำรินะคะ นั่นก็คือมีเกี่ยวกับเรื่องของโครงการปิดทองหลังพระ
ค่ะกับความสามารถดีๆเวทีดีๆแห่งนี้นะคะต้องขอบคุณไปยังนะคะ
และที่สำคัญนะคะที่เด่นก็คือที่ไม่เคยเห็นที่
จากนโยบายท่านนายกที่ต้องการที่จะส่งเสริมและสนับสนุนคนเก่งในท้องถิ่นของเรา เพื่อให้มีโอกาสนะโอกาสเข้าสู่ ความเป็นสากลหรือระดับประเทศต่อไปและในฝ่ายที่จัดการแข่งขันครั้งนี้นะเราคาดหวังนะว่าเราจะประสานกับหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นดันดาราหรือ Got Talent ของประเทศไทยนะเราพยายามที่จะประสานที่จะส่งเข้า ร่วมการแข่งขันครั้งต่อไปให้ได้นะนี่เราเป็นช่องทางหนึ่งที่เราที่จะช่วยกันค้นหาคนเก่งในจังหวัดอุดรของเรานะแล้วก็คาดว่า เป็นปีแรกนะที่เราจัดนะแล้วก็คงอาจจะมองว่าความสำเร็จหรือความบกพร่องเราก็หาจุดบกพร่องหรืออะไรของเราเพื่อจะปรับปรุงแก้ไขต่อไปซึ่งท่านหาญชัยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะ กิจกรรมเหล่านี้นะที่เป็นเปิดโอกาสส่งเสริมคนในจังหวัดอุดรของเรานะได้มีความก้าวหน้านะหรือเป็นที่รู้จัก ของคนจังหวัดอื่นๆนะว่าอุดรมีดีอะไรบ้างนะมีดีหลายอย่างนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องการที่จะกำลังจะค้นหาคนเก่งคนดีของอุดรของเรา นะก็ขอให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่านนะ ประสบความสำเร็จนะใครที่แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจก็พร้อมที่จะต้องพัฒนา ปรับปรุงต่อไปแล้วก็ ปีหน้าเราก็จะจัดอีกทุกปีเพื่อที่จะค้นหาคนเก่งร่วมกันนะและทั้งทีมงานทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับขอบคุณครับ
10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่ามือคลำแล้ว10 มือคลำไม่เท่ากับคุณผู้ชมไปร่วมเชียร์แล้วก็ปรบมือดังๆให้กับน้องๆนะคะที่เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนผ่านเข้ารอบแล้วก็ได้รับรางวัลอย่างที่ทุกคนต้องการและตั้งใจนะคะเอาละค่ะวันนี้ค่ะได้หนาพร้อมด้วยทีมงาน P29 รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีต้องขออนุญาตร่ำลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ